ศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์นะครับ ต่อมาในปี สองห้าหกสาม ครับ คุณอานนท์นำพา ปี สองห้าหกสี่ คุณพริชชีวรักษ์ ปี สองห้าหกห้า เด็กชายวาริศสมน้อย ปี สองห้าหกหก ไอลอ และในปีนี้ครับ หลังจากที่สภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ได้มีการเปิดให้มีเสนอชื่อนะครับ จากสาธารณะ และก็ได้มีการลงมติกันนะครับ ผลก็คือสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ มีมติมอบรางวัลจารุพงษ์ทองศิลป์เพื่อประชาธิปไตยให้แก่คุณเนติพรเสน่ห์สังคม หรือพี่บุ้งที่พวกเรารู้จักกันครับ โดยนะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่า บุ้งนะครับก็ได้จากพวกเราไปแล้วนะครับ ด้วยความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในประเทศแห่งนี้ครับเช่นเดียวกับเหตุการณ์
เดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะเป็นตัวแทนนะครับตัวแทนน้องบุ้งที่จะรับรางวัลในวันนี้
หกตุลา สองห้าหนึ่งเก้า ครับที่ตอนนี้เนี่ยผ่านมาแล้วกว่าสี่สิบแปด ปีความยุติธรรมเนี่ยก็ไม่ได้บังเกิดขึ้น และในเวลานี้นะครับผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์แห่งความอยุติธรรมซ้ำร้ายอีกนะครับ เป็นเรื่องน่าเศร้าครับที่วันนี้สภานักศึกษาเนี่ยได้มอบรางวัลให้แก่คุณเนติพร แต่ว่าคุณเนติพรเนี่ยก็ไม่สามารถมารับได้นะครับ ก็เลยเป็นตัวแทนที่มารับนะครับ เดี๋ยวลำดับถัดไปนะครับ ผมก็จะขออนุญาตเป็นพิธีการมอบนะครับ โดยจะมีตัวแทนจากสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็หลานคุณจารุพงษ์ทองศิลป์นะครับ ก็คือคุณจตุรดาเพ็งสกุลและคุณมัทุรดาเพ็งสกุลครับมามอบรางวัลจารุพงษ์ทองศิลป์เพื่อประชาธิปไตยให้แก่คนใกล้ชิดของพี่บุ้งหรือว่าคุณเนติพรเสน่ห์สังคมครับ
ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีน้องใบปอน้องตะวันซึ่งก็ถือรูปน้องบุ้งมาด้วยนะครับ
เดี๋ยวเชิญตรงนี้ได้เลยครับ ครับ โดยสิ่งที่จะมอบนะครับ ก็จะมีโล่รางวัลจารุพงษ์ทองศิลป์เพื่อประชาธิปไตยนะครับ และก็ดอกไม้นะครับ ที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโล่ที่ทางสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็เครือข่ายนักศึกษาจัดงานรำลึก สี่สิบแปด ปี หกตุลาครับ จัดทำขึ้นมาครับ
สิทธิมนุษยชนคนธรรมดาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนแรกนะคะ ก็คือ คุณภารดรเกตเผือก หรือที่เรารู้จักกันในนามลุงดอนนะคะ ลุงดอนอายุ ห้าสิบแปด ปี เป็นชาวสมุทรปราการ จากการทำงานเป็นพนักงานโรงแรมและบริษัทขนส่งต่างประเทศกว่า ยี่สิบ ปี ผันตัวเองสู่การเป็นนักข่าวพลเมืองเกาะติดการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยการถ่ายทอดสดผ่านช่อง YouTube ชื่อว่าลุงดอนเกตเผือก จนกระทั่งมีการจับกุมคุมขังแกนนำราษฎรจำนวนมาก ซึ่งจะปรากฏการถ่ายทอดสดของลุงดอนในทุกครั้ง และยังได้ติดตามการดำเนินคดีในศาลอาญา รวมทั้งระดมทุนให้ความช่วยเหลือนักโทษการเมืองทั้งหญิงและชาย ไม่เพียงแต่การรายงานข่าวนักโทษการเมืองเกือบทุกคน แต่ลุงดอนยังได้จัดและร่วมกิจกรรมยืนหยุดขัง เรียกร้องสิทธิการประกันตัวให้กับนักโทษการเมือง ระหว่างเวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาที่หน้าศาลอาญารัชดามาโดยตลอด
ก็เป็นการมอบ เกียรติบัตรนะครับ แล้วก็ รางวัลให้กับลุงดอนนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้ที่จัดกิจกรรมเรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนเราหรือว่ายืนหยุดขังกันที่หน้าศาลอาญารัชดานะครับ ในช่วงเวลาประมาณ สิบ สิบหกนาฬิกานะครับ
ค่ะรางวัลสิทธิมนุษยชนคนธรรมดาคนต่อไปที่ได้นะคะ คือคุณมนทาแสงเปล่งหรือแม่มน อายุ ห้าสิบเก้า ปี ชาวสมุทรปราการ ในวัยเพียง สิบแปด ปีได้เข้าทำงานเป็นสาวโรงงานทอผ้าบริษัทพิพัฒน์กิจเท็กไซล์จังหวัดสมุทรปราการ แม่มนได้เข้าร่วมสหภาพแรงงานเพื่อปรับปรุงสภาพการทำงานและสิทธิประโยชน์ของลูกจ้าง ทั้งในที่ทำงานและโรงงานอื่นๆ จนกระทั่งรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แม่มนได้เข้าร่วมการชุมนุมของคนเสื้อแดงเกือบทุกครั้ง จนถึงวันสุดท้ายเมื่อมีการใช้อาวุธสงครามสังหารคนเสื้อแดงตายกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต ที่ทำให้แม่มนเข้าร่วมการเคลื่อนไหวต่อสู้เพื่อเสรีภาพและประชาธิปไตยจนจนต้องออกจากงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นอกจากนี้แม่มนได้เข้าร่วมการเคลื่อนไหวของเยาวชนในการเรียกร้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงสอง จนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีการดำเนินคดีแกนนำราษฎรหลายคน แม่มนได้เข้าร่วมรับฟังการพิจารณาคดีและเป็นกำลังใจให้กับนักโทษทางการเมือง โดยในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากการอดอาหารเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักโทษทางการเมืองจนเสียชีวิตของเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้งกลุ่มทะลุวัง คุณมนทาแสงเปล่งหรือแม่มนก็ได้เข้าร่วมการชุมนุมเรียกร้องสิทธิการประกันตัวและนิรโทษกรรมประชาชน ที่กระทรวงยุติธรรม ศาลอาญา ศาลฎีกา สภาผู้แทนราษฎร และที่ต่างๆ แม่มนก็ได้มีการเข้าร่วมการยืนหยุดขังที่หน้าเรือนจำกลางคลองเปรม เรียกร้องการปล่อยตัวนักโทษการเมืองในทุกวัน เชิญมอบรางวัล
น้อยครับ ผู้ที่มอบรางวัลนั่นก็คือป้าน้อยนะครับ ซึ่งป้าน้อยก็เป็นภรรยาของ คุณสุรชัยแซ่ด่านนั่นเองนะครับ
ปล่อยเพื่อนเรา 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 นิรโทษกรรมประชาชน นิรโทษกรรมประชาชน ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง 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 ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง
ปล่อยเพื่อนเรา คืนสิทธิการประกันตัว นิรโทษกรรมประชาชน ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ก็จบกิจกรรมในการมอบรางวัลแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ก็ตามหมายนั้นก็จะมี อ่านแถลงการนะครับ อ่านหมายข่าวแล้วก็ มีดนตรีนะครับ แล้วก็เราจะติดตามวงเสวนาในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกากันที่หอประชุมศรีบูรพาด้านในนะครับ ปล่อยเพื่อนเรานะครับ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ก็ขออภัยเนาะคออักเสบเพราะว่าเราไอมาตั้งแต่ที่โดนฝนแล้วก็อาจจะ สุขภาพนะครับ สุขภาพอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ อย่างไรก็ชมบรรยากาศกันเนาะก็ วันนี้เราก็จะติดตามกิจกรรมกันในในหลายช่วงนะครับ หลังจากที่มีการเสวนาด้านในแล้วก็จะมีในช่วง
โหดร้ายและทารุณเนี่ย มันส่งผล ต่อการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพและความเป็นประชาธิปไตยในประเทศเราเนี่ยมานานแสนนานมาก นะครับเราเนี่ยในฐานะที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ในฐานะที่เราเป็นกลุ่ม Gen X Y Z หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต่างก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง กับประวัติศาสตร์ที่เราพยายามจะจำกันมาโดยตลอด และทีนี้เนี่ยมีอีกจุดหนึ่งที่เราเนี่ยมีความเห็นร่วมกันก็คือว่าไม่ว่าคุณจะยืนอยู่ในจุดไหนของสังคมไม่ว่าคุณจะยืนอยู่จุดไหนของทางความเชื่อทางการเมือง ไม่ว่าเราไม่ว่าคุณจะเชื่อในระบบประชาธิปไตยหรือไม่ก็ตาม จะต้องไม่มีใครโดนกระทำความรุนแรงจะต้องไม่มีใครต้องสูญเสียเพียงเพราะว่ามีความเชื่อทางการเมือง และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นและเป็นจุดที่มาของวันนี้ที่เราได้แถลงแถลงข่าวนะครับว่าในงาน ห้าสิบ ปีของตุลา จะหมายความว่า
ก็เดี๋ยวในส่วนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับว่าในอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีการเตรียมการหรือว่าเตรียมความพร้อมหรือมีแผนที่จะ จัดกิจกรรมหรือทำอะไรยังไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโยสิตานะคะ มาจากเอ่อเป็นตัวแทนจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ โดยในรายละเอียดเบื้องต้นของกิจกรรม ห้าสิบ ปี หก ตุลานะคะ ก็จะมีการเชิญนักเคลื่อนไหวทางสังคมทั้งในประเทศแล้วก็ภูมิภาคอาเซียนค่ะ มาร่วมงานเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมการเคลื่อนไหวในระดับประเทศแล้วก็ระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับนานาชาติค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็จะยังมีการประชุมงานวิชาการทางระดับในประเทศและนานาชาติเพื่อเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับเหตุการณ์ หก ตุลาค่ะ รวมถึงการรวมกลุ่มของกลุ่มนักศึกษาผู้จัดงานที่มีการจัดตั้งเครือข่ายเพื่อประสานงานกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งเดือนตุลาคมในปีที่ครบรอบ ห้าสิบ ปีนั้นนะคะ โดยเน้นการจัดกิจกรรมเนี่ยให้กระจายไปทั่วประเทศค่ะ แล้วก็จะมีการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์เคลื่อนที่ค่ะที่สามารถเป็นสื่อการเรียนรู้แล้วก็สะท้อนประวัติศาสตร์ให้กับคนรุ่นใหม่ที่อยู่ทั่วประเทศได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะเราก็จะยังมีการสืบทอดการผลักดันให้วันที่ หก ตุลาเนี่ยเป็นวันที่มีความหมายต่อสังคมไทยมากขึ้น อาจจะเป็นการผลักดันให้วันที่ หก ตุลาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันปกป้องเสรีภาพในการแสดงออกของนักเรียนนักศึกษาสากล ซึ่งสืบทอดจากการร่วมลงชื่อของ เจ็ดสิบสี่ องค์กรและสถาบันการศึกษาค่ะ
ผมก็อันนี้ก็เป็นเป้าหมายหมุดหมายคร่าวๆนะครับที่อีกในอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยเราอยากจะพยายามให้มันเกิดขึ้นเราต้องการที่จะให้ในวาระแห่งของการครบรอบเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเวียนมาจบในแต่ละปีแต่มันหมายถึงการที่เราสามารถทำให้สังคมเนี่ยมีสิทธิมีเสรีภาพและมีความยุติธรรมที่เพิ่มมากขึ้นนอกจากกิจกรรมทั้งหมดนี้แล้วนะครับหลังจากนี้นะครับในอีกสองปีเนี่ยก็จะมีการตั้งเป็นกลุ่มองค์กรขึ้นมานะครับก็ยังไงก็อาจจะฝากทุกคนติดตามพวกเรากันด้วยนะครับในส่วนของนี้ที่เราเนี่ยจะมีการจัดกิจกรรมเพื่อทั้งในส่วนของการสร้างการมีส่วนร่วมหรือเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาร่วมสนับสนุนในส่วนของงาน ห้าสิบ ปี หก ตุลากันครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรำลึกของ หก ตุลาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ของคนใดคนหนึ่งนะครับเราก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเดือนตุลาหรือไม่ใช่คนเดือนตุลาหรือว่าจะเป็นคนที่สนใจหรือว่าเป็นใครก็ตามครับสามารถมามีส่วนร่วมกับพวกเราได้ครับก็อาจจะฝากติดตามแล้วก็เรียนเชิญเข้ามาในกิจกรรมหลังจากนี้ที่พวกเราจะจัดกันต่อไปด้วยครับผมมีใครอยากจะเพิ่มเติมไหมหรือว่าถ้าเกิดไม่มีหรือว่าถ้าเกิดพี่มีคำถามอะไรก็สามารถถามได้นะครับถ้าผมคิดว่าถ้าเกิดไม่มีก็วันนี้ของพวกเราก็ในส่วนของพวกเราก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามในส่วนของงานรำลึก ห้าสิบ ปี หก ตุลาด้วยนะครับผมอีกสองปีเราจะพบกันครับวันนี้ก็เป็นหมุดหมายที่ดีครับที่ได้มาเปิดตัวกับทุกคนในครั้งแรกครับก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็สวัสดีครับ
อันนี้เป็นส่วนจากของมหาจากสภานักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับถ้าหากมีถ้าหากมีพี่ๆสื่อมวลชนหรือประชาชนคนใดนะครับที่ได้ยินว่าทางมหาลัยมหิดลกำลังจะจัดกิจกรรมหกตุลาในวันนี้ที่ฝั่งคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลวันนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถดำเนินการให้เสร็จสิ้นได้ภายในเวลากำหนดเนาะก็ต้องขออภัยกับทุกคนที่ได้ติดตามแล้วก็จะมาร่วมงานจากฝั่งของฝั่งศิริราชในวันนี้ด้วยนะครับขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าวันนี้งานหกตุลาของฝั่งศิริราชวันนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสำหรับการแถลงข่าว ห้าสิบ ปีหกตุลาก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ ครับก็ในส่วนของกิจกรรม